สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูแนวทางการตัดผมนะครับในทรง ทูบล๊อค นะครับผมการแบ่งผมนะครับให้แบ่งตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับเราจะใช้เบอร์สี่นะครับในการสร้างกรอบทรงนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับในการสร้างกรอบทรงนะครับ จะเป็นกรอบทรงเดียวกับ undercut นะครับผมด้านล่างนะครับแต่ในลักษณะบางหัวนะครับเราอาจจะไม่สามารถทำกรอบทรงนะครับสูงได้นะครับบางหัวนะครับมีลักษณะผมชี้นะครับเราก็จะอาจจะต้องตัดต่ำลงมาอีกนะครับผมนะครับให้พิจารณาดูเอานะครับตามหัวที่เราได้ตัดในหัวนั้นๆนะครับ ด้านหลังนะครับเราก็จะตัดให้ หัวนะครับมีลักษณะทุยนะครับผมอยู่ที่เราปั้นเอาเลยนะครับปกติแล้วผมก็จะไถให้มันเป็นตัว C motion นะครับด้านหลัง ก็ทำการตัดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับให้มันเท่ากันนะครับผมนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดในกรอบทรงนะครับผมมันจะมีผมชี้หรือว่าเป็นขอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ใช้หวีนะครับยกนะครับแล้วก็เล็มๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีการเกาบ้างนะครับผมวิธีนี้ผมจะเก็บขอบแล้วมันจะกลมละมุนนะครับบางหัวชี้นะครับอาจจะต้องใช้วิธีนี้ช่วยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการกันขอบนะครับผมแล้วก็เก็บตีนผมนะครับในหัวนี้นะครับการกันขอบนะครับเราก็จะกันตาม แนวเดิมนะครับของหัวหุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นหัวจริงนะครับก็จะมีวิธีการกันนะครับจะลงรายละเอียดได้เยอะนะครับจากนั้นผมก็จะใช้เบอร์สองนะครับในการเก็บตีนผมนะครับให้มันดูซอฟต์ลงนะครับผม นะครับในคลิปที่แล้วเป็นทรง mullet ผมไม่ได้ทำการเก็บตีนผมให้ดูนะครับอันนี้ก็เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ตีนผมนะครับมันดูละมุนแล้วก็เกิดเงาเล็กๆน้อยๆด้านล่างนะครับผมถ้าเป็นหัวจริงนะครับจะเห็นลักษณะของเงาชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นรายละเอียดเห็นหลุมหัวต่างๆในหัวนะครับจากนั้นนะครับก็จะใช้ฟันปลานะครับเก็บให้มันละมุนอีกนะครับตรงกรอบทรงนะครับผมยกครับแล้วก็เล็ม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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไม่สับซ้ำที่เดิมนะครับผม เมื่องานด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปล่อยผมด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการกำหนดความยาวผมด้านหน้านะครับก่อนนะครับผมแล้วก็กำหนดไปด้านข้างนะครับความยาวนะครับผมด้านบนที่ปล่อยลงมานะครับเราถามลูกค้าได้เลยว่าเขาต้องการประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ผมจะกำหนดให้ดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับผม นะครับตัดตามวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับหัวนี้นะครับเป็น ทูบล๊อค นะครับผมสาธิตให้เป็นแบบคุมเลยนะครับคุมทั้งหัวนะครับ แต่จะมีบางหัวนะครับที่เราไม่สามารถตัดคุมแบบนี้ได้นะครับในส่วนด้านหลังนะครับผมนะครับมันกระดกมันชี้นะครับเราอาจจะต้องทำการจับเชื่อมแบบรองทรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการยกผมเชื่อมนะครับ ผมจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เพื่อให้ผมด้านบนผิวนะครับ เกิดความละมุนและไม่เป็นก้อนนะครับ เราก็จะยกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หัวไหนที่เถิกมากเราก็จะโน้มมาข้างหน้าเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าหัวไหนเถิกน้อยเราก็เอาตามประมาณนะครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นองศาเท่านั้นเท่านี้นะครับ ผมอยากให้มันละมุน อยากให้มันพลิ้วมากๆนะครับ เราก็ ยกเปลี่ยนองศานะครับ แต่ถ้าในกรณีที่หัวเถิกมากนะครับ ควรจะโน้มมาข้างหน้านะครับ เพื่อรักษาความยาวของเส้นผมนะครับ ก็ซอยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงหลังใบหูนะครับ ให้เปลี่ยนลักษณะการยืนไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ตามวิดีโอนี้เลยนะครับผม ตอนแรกยืนอยู่ขวานะครับ เราก็ไปยืนอยู่ซ้ายนะครับ เวลาเรายกซอยนะครับ จะลดการปวดแขนลงได้ในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเชื่อมผมตรงกลางนะครับ ออกด้านข้างนะครับ โดยเอายกที่จุดสูงสุดของหัวนะครับ ตรงแถวกลางนะครับ แล้วก็เชื่อมออกด้านข้างนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเส้นผมเส้นสุดท้ายนะครับ ของส่วนบนที่เราปล่อยออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ลักษณะหัวของคนเรานะครับ มันจะเป็นลักษณะโค้งนะครับ เราก็พยายามตัดให้มันโค้งนะครับ อ่าเราก็มีจินตนาการในหัวนะครับ ว่าหัวมันโค้งเราก็พยายามตัดให้มันโค้งนิดนึง จากที่เชื่อมผมออกไปด้านข้างแล้วนะครับ เราก็จะมาแบ่งนะครับ เป็นช่อเป็นช่อนะครับ ถ้าหัวใหญ่หน่อยก็จะได้หลายช่อนะครับ เราก็ยกมานะครับ ลักษณะให้มันเป็นกลีบส้มนะครับ ด้านหลังนะครับผม อันนี้ในวิดีโอนะครับ ก็จะยกประมาณสามช่อนะครับ ยกจากด้านบนจุดสูงสุดลงถึงด้านล่างนะครับ มันก็จะเชื่อมกันทั่วหัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันจะเกิดความพลิ้วมากๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ฟันปลาไปเล็มที่ปลายผมเลยนะครับ ถ้าอยากเพิ่มความละมุนอีกนะครับ เราก็อาจจะต้องทำการพลอย สี่สิบห้า องศานะครับ จะได้ลดความยาวเส้นผมไป แล้วก็ ทำให้มันเกิดสลับฟันปลากันในปลายผมนะครับ แต่วิธีนี้ผมจะตัดตรงๆนะครับ แล้วก็จะเป่าให้ดูนะครับ ตอนนี้มันแห้งนะ มันก็จะเกิดความพลิ้วความละมุนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เหมือนกันนะครับผม เราก็จะแบ่งช่อนะครับเป็นสามช่อนะครับ เราก็จะยกในลักษณะเอียง มาด้านหน้านะครับ โน้มมาด้านหน้านิดนึง ปลายผมด้านหน้านะครับ เราซอยเสร็จแล้วนะครับ มันยังผิวไม่พอนะครับ เราก็ทำการพอยต์เก้าสิบเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปทั่วหัวนะครับ นะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจเรียนติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับผม ขอบคุณครับ